นี่คือดินแดนสามนาคินีที่ผู้หญิงสายมูต้องมา ที่นี่คุ้มคำชะโนดจังหวัดอุดรธานี ใครที่มาคำชะโนดต้องมาที่นี่ให้ได้อยู่ใกล้เพียง สามร้อย เมตร เป็นดินแดนที่มีสามแม่ย่านาคินีให้กราบสักการะขอพรเด่นด้วยแม่มุกมณีหรือที่ด่านนาคเผือกบริเวณศาลาริมน้ำที่ล้อมรอบไปด้วยบ่อน้ำสีฟ้ามรกตตามความเชื่อว่าท่านเป็นนาคเผือกเจ้าที่ขอพรโชคลาภลาภยศและการงานสักการะพระแม่โสมาสีวิกานาคเทวีพญานาคเก้าเศียรตามความเชื่อว่าท่านเป็นพญานาคองค์แรกของโลก
โดด
ที่ถูกสร้างขึ้นจากองค์เทพสามตาและเป็นผู้สร้างอาณาจักรขอมขอพรเรื่องบริวารอำนาจวาสนาและบารมี อีกหนึ่งจุดไฮไลท์สำหรับสาวๆที่อยากเสริมดวงเรื่องความรักเสริมเสน่ห์เมตตาและเรื่องโชคลาภต้องมาขอพรกับพญานาคเกี้ยวเกี่ยวรักเหนี่ยวทรัพย์หรือนาคแห่งความรัก เป็นรูปปั้นพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมาเกี่ยวกันเป็นเกลียวมีใบหน้าหันเข้าหากัน และยังมีแม่นาคทิพย์สถิตอยู่ในขอนไม้แดงรวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกหลายจุดสำหรับผู้ที่ศรัทธา
รวม
ถึงมีนาคาคาเฟ่บริการเครื่องดื่มชากาแฟของทานเล่นและของหวานท่ามกลางบรรยากาศร่มรื่นริมน้ำและมีร้านขายของที่ระลึกนับว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งอุดรธานีที่ผู้หญิงสายมูไม่ควรพลาด